เนี่ย เป็นแม่ก็มีเป็นพี่ก็มีเป็นหลายเรื่องนะครับความจริงแล้วนะครับพวกเขาเหล่านี้นะครับ ฟังครับฟัง พวกเขาเหล่านี้เนี่ยต้องเสียสละเวลาเสียสละเงินทองเสียสละต่อหน้าที่การงานมาที่จะ ทำให้พวกเรานะครับมาอยู่ร่วมกัน มาสอนพวกเรา มาให้ความรู้กับพวกเรา ขอความร่วมมือว่าผมขอพูดคนเดียวครับผมถือไมค์อยู่ครับ ผมถือไมค์อยู่ผมขอคนเดียว ผมถือไมค์อยู่ผมขอคนเดียวได้ไหมครับคนอื่นไม่ต้องพูด ครับ พวกเขาที่อยู่ตรงกลางที่อยู่ตรงหน้าพวกท่านนะครับ เป็นคนบ้านนี้เป็นคนที่นี่ หรือบางส่วนอาจจะมาจากที่อื่นซึ่งพวกเขาต้องเสียสละเวลาเสียสละเงินทองเสียสละกำลังกายและกำลังทรัพย์มา เพราะอะไรเพราะเห็นความสำคัญของพวกท่านของพวกคุณทั้งหลายที่กำลังจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่เป็นต้นไม้ที่จะให้ร่มเงาแก่คนอื่นต่อไปพวกคุณจะเป็นกำลังหลักในสังคมนะครับ รู้ไหม พี่เลี้ยงของพวกคุณทุกคนน่ะเหนื่อยมากกับพวกคุณ เหนื่อยจนกระทั่งถึงตอนนี้เพราะอะไรเพราะพวกคุณยังนั่งหัวเราะอยู่พวกคุณยังไม่ยอมที่จะฟังพวกคุณยังไม่ยอมที่จะเข้าใจว่านี่เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่พวกคุณจะไม่ได้เจอพวกเขาอีกต่อไป เพราะอะไรเพราะพวกเขาก็จะแยกย้ายกันกลับไปและไม่รู้เมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกแต่สิ่งที่พวกเขาทำเอาไว้นั่นก็คือการเสียสละต้องการปั้นพวกคุณให้พวกคุณได้เห็นความสำคัญของตัวคุณเอง ว่าคุณคือบุคคลที่สำคัญของพ่อแม่ของคุณ ของบุคคลเป็นบุคคลที่สำคัญของหมู่บ้านแห่งนี้ พวกเขาไม่อยากเห็นว่าคุณเนี่ยต้องไปยกล้ออยู่ ไปเล่นเกมติดเกม ไปกินน้ำท่อม ไปติดผู้ชายไปติดผู้หญิงพวกเขาไม่ต้องการภาพเหล่านี้ พวกเขาเลยเสียสละ ทั้งแรงกายถามดูพวกเขาต้องลุกขึ้นก่อนพวกคุณ ทุกวัน ทุกเช้าลุกขึ้นก่อนพวกคุณน้ำก็ไม่ได้อาบ ข้าวก็ต้องกินหลัง เพราะอะไรเพราะพวกเขาห่วงพวกคุณว่าพวกคุณต้องกินก่อนพวกคุณต้องอิ่มก่อน เพราะพวกคุณคือบุคคลที่สำคัญของพวกเขาไงถามว่าพวกคุณเนี่ยเป็นลูกของพวกเขาหรือเปล่า เป็นไหม ไม่ได้เป็น แต่พวกเขาคือพี่น้องที่ตระหนักที่คิดว่าพวกคุณก็คือน้องของพวกเขา น้องแท้ๆน้องในสายเลือด ที่พวกเขาหวัง ให้พวกคุณเป็นคนดีนะครับ กิจกรรม หลังจากที่เราอยู่ด้วยกัน3 วันนะครับมันจะจบลงที่นี่ และมันก็จะไม่มีอีกต่อไป ค่ายที่เราเห็น คำพูดของบางจะไม่มีอีกต่อไปนะที่นี่เพราะอะไรเรากำลังจะกลับกันแล้ว บางก็ไม่ได้คุยกับน้องๆอีกแล้ว